การเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายด้านความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้อง ท่าแรก ท่ารูปตัววี นั่งเหยียดเท้า ยกเท้าสูงจากพื้นประมาณ 1-2 คืบ ค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาที ท่าที่ 2 ท่าสลับเท้า ไขว้เท้าสลับไปมาประมาณ 10-15 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่ากรรเชียงบก เหยียดเท้าพร้อมดึงแขนทั้งสองข้างเข้าหาลำตัว ทำติดต่อกันประมาณ 10-15 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่าซิทอัพ หรือท่าลุกนั่ง ให้คู่จับที่ข้อเท้า ลุกขึ้นมาจากท่านอน โดยให้แขนทั้งสองข้างอยู่ในท่าอิสระไม่ต้องประสานท้ายทอย ใช้เวลาประมาณ 30 วินาที หรือ 10-15 ครั้ง